สวัสดีค่ะ เรามาทบทวนการแก้สมการเศษส่วนพหุนามกันนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะ นักเรียน ตัวอย่างที่ 1 นักเรียนดูนะคะคอรนอคืออะไรลูก คอรนอคือตัวล่างเนาะ คอรนอคือ 10นะคะคอรนอคือ 10เพราะฉะนั้นครูสามารถเอาคอรนอคูณตลอดได้เลยนะอ่ะลองทำแบบคอรนอคูณตลอดมั่งนะคะ เพราะว่าเวลาสอนไปอ่ะครูสอนคูณไขว้ถูกไหมคะ เอา5คูณ9มันก็เหมือนกันค่ะคอรนอคือ 10มันก็คืออย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือ 10เงี้ยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ คูณ 9x ส่วน 2 เหมือนกับที่เรียนนั่นแหละ ลบ 10เงี้ยค่ะคอรนอคือ 10 ก็ 10คูณยาวนะคะ คูณกับ 3x ส่วน 5 เท่ากับก็ 10 เหมือนเดิมค่ะ คูณกับ 13 เห็นไหมคะ คูณยาวเลย เหมือนกันนะคะทำเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างนะ แต่คือทำให้ดูว่าเอาแบบนี้บ้างนะคะ อ่ะครูตัดครูเหลือ 5 ถูกไหมเห็นไหมมันก็คือการ 5 คูณนะคะ 9 5 45 นะคะครูก็ได้ 45 x ลบนะคะครูตัด เอา 5 ตัดได้ 2 นะคะครูก็ได้ 2อ่ะเห็นไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมอ่ะตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่คะ130โอเคไหมเหมือนเดิมเลยนะ มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะอ่ะเราลบกันครูลบกันครูได้ 39x ตรงนี้ก็ได้เป็น 130 ถูกไหมคะเหมือนเดิม ครูก็เอา x ย้ายข้างไปอ่ะเอา39ย้ายข้างอ่ะครูก็ตัดเหมือนเดิมนะคะ เอา 13 ตัดนะคะ อันนี้ได้ 3 เพราะฉะนั้น x ของครูคือนะคะ10ส่วน3นะคะ จบเหมือนเดิมเลยนะ ครูไม่เช็คนะคะ ครูไม่ตรวจคำตอบนะ เพราะเราตรวจคำตอบไปเลยในชั่วโมงแล้วนะ อันนี้คือการทบทวนนะคะลูกอ่ะต่อไปนะคะอ่ะมาดูนะคะ จงแก้สมการนะคะ จงแก้สมการอ่ะครูแก้สมการตัวนี้นะคะแก้สมการอ่ะย้ายข้างเลยเนาะอ่ะครูได้เป็นอะไรคะเหมือนนะคะ 5x กำลัง2ลบ77 77x บวก 10 เท่ากับ 0อ่ะแยกเป็น 2 วงเล็บนะคะ เป็น 15x ลบเครื่องหมายบวกนะคะ ตัวนี้เป็นบวกแสดงเครื่องหมายเหมือนกันเป็นลบทั้งคู่นะคะ เลขมันเยอะเหมือนเดิม นี่เป็น x นะคะ 10 คือ 5 เอา 5 ไว้ตัวหลัง เอาตัวนี้ไว้ 2 นะคะ เท่ากับ 0 โอเคไหม อันนี้ได้ลบ 2x อันนี้ได้ลบ เท่าไหร่ 75x โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นรวมกันได้ลบ77อ่ะ ได้แล้วเนาะตรงนี้ก็จะได้เป็น x เท่ากับ2ส่วน15กับ5นะคะแต่ไม่ตรวจคุณไม่ตรวจคำตอบให้แล้วนะ เพราะว่าอันนี้เรียนไปแล้ว อันนี้คำตอบก็คือใช้ได้2ตัวเลย นะคะอ่ะข้อต่อไป ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปนี่นะอ่ะเอาคอรนอบ้างนะคะเดี๋ยวครูเอาคอรนอคูณตลอดเลยนะ อันนี้สอนแบบคอรนอคูณตลอดนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะเผื่อมันจะง่ายกว่าเดิมก็ได้นะคะเอาหลายๆวิธี นักเรียนจะได้ทำได้เนาะ อ่ะ นะคะเอาคอรนออันนี้ครูสอนแบบเอาคอรนอคูณตลอดนะคะ อ่ะครูแยกตัวประกอบ นะคะ อ่ะตัวแรกนะคะ5เหมือนเดิม เรามาดูคอรนอก่อน ตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือ x บวก3กับ x ลบ3ถูกไหม เพราะฉะนั้นคอรนอคือ x บวก3กับ x ลบ3ครูก็เอา x บวก3กับ x ลบ3ครูก็เอาคอรนอคูณตลอด คอรนอของครูคือ x บวก3กับ x ลบ3โอเคไหมอ่ะคูณกับตัวแรกคือ5ส่วน x ลบ3อ่ะต่อไปนะลบกับคอรนอตัวเดิมเลยค่ะ x บวก3กับ x ลบ3อ่ะคูณกับอะไร คูณกับ30ส่วนอันนี้ก็เป็น x บวก3เหมือนเดิมถูกไหม กับ x ลบ3นะคะแยกเลย เท่ากับ1ของคู่ ขอโทษนะเท่ากับ x บวก3กับ x ลบ3คูณก็คูณหมดเลยนะ คูณ1ของครูคือ1นะอ่ะนี้เรียกว่าคอรนอคูณตลอด อ่ะครูตัด โชะโชะโอเคไหม ตัดแล้วปุ๊บครูก็คูณกันครูก็ได้เป็น 5x บวก15โอเคนะคะอ่ะอันนี้ครูตัด ตอบเนาะจุ๊บจุ๊บอ่ะครูก็ได้เป็นลบ30เหมือนเดิมนะคะเห็นไหมเหมือนเดิมแต่ตัวส่วนเราจะไม่มีเพราะเราใช้คอรนอคูณตลอดแต่มันจะยาวหน่อยนะคะอ่ะริมนี้1คูณครูก็ได้เป็น x กำลัง2ลบ9นะคะอ่ะนี่เรียกว่าคอรนอคูณตลอด ต่อไปนะครูก็จะได้เป็น ครูย้ายข้างเนาะครูย้ายข้าง x กำลัง2ครูคิดเลขตัวนี้นะคะย้ายมาอยู่ข้างนี้ ทั้งหมดแต่ครูเขียนเหมือนเดิมครูได้ปุ๊บครูมาเขียนข้างนี้นะคะเพราะฉะนั้นครูได้อะไร x กำลัง2นะคะ x กำลัง2อ่ะครูได้ x กำลัง2ย้าย 5x มาฝั่งนี้ ก็กลายเป็นลบ 5x นะคะ อ่ะ อันนี้ครูรวมกัน ครูได้ลบ15ถูกไหมอันนี้ครูรวมกันปุ๊บครูได้ลบ15ครูก็ย้ายมาฝั่งนี้ลบ15ย้ายมาริมนี้ก็เป็นบวก15เพราะฉะนั้นครูก็มาลบ9ครูก็ได้เป็นบวก6เท่ากับ0โอเคไหม ดังนั้นครูแยกตัวประกอบไป2วงเล็บเห็นไหมคะมันจะยาวบรรทัดแรก นะคะเนี่ยเอาคอรนอคูณตลอดเนี่ยมันจะยาวบรรทัดแรก แต่ตรงนี้มันจะไม่มีตัวส่วนเลย นะคะมันจะไม่มีตัวส่วนเลย นะคะ ถ้าเอาคอรนอคูณยาวมันจะไม่มีตัวส่วน นะคะฉะนั้นครูแยกเป็น2วงเล็บครูได้เป็น x ลบ2กับ x ลบ3เท่ากับ0 x ครูเท่ากับ2แล้วก็3นะคะนักเรียนจำไว้เลยนะคะนักเรียนดูตัวส่วนตัวนี้ เห็นไหมคะตัวส่วนตัวนี้เป็น x ลบ3เพราะฉะนั้นครูแทน3ไม่ได้นะคะอ่ะครูก็สรุปต่อ แต่ x ลบ3ต้องไม่เท่ากับ0นะคะตัวนี้ต้องไม่เท่ากับ0นะคะตัวส่วนตัวนี้ห้ามเป็น0ดังนั้น ครูก็แก้ต่อดังนั้น x ของครูย้ายลบ3ไปต้องไม่เท่ากับ3แสดงว่าข้อตัวนี้ใช้ได้ไหมคะไม่ได้ นะคะไม่ได้นะคะ2ก็แทนได้เลยนะคะ2ก็แทนได้เลยแทนปกตินักเรียนดูตัวส่วนให้ดีๆ ตัวส่วนนะคะห้ามเป็น0นะคะคอนเซ็ปต์อ่ะ ข้อต่อไป อ่ะ ข้อต่อไปตัวนี้นะ ตัวนี้มันยาวนักเรียนคะถ้าคอรนอนักเรียนหาคอรนอเนี่ยมันคือตัวนี้ตัวนี้ครูแยกก่อน นะคะตัวนี้ครูแยกก่อนครูแยกเป็นอะไรคะ x x ทำไม x บวก เท่าไหร่คะ8กับ x ลบ6ถูกไหม เนี่ยถ้านักเรียนเอาคอรนอนักเรียนหาคอรนอนะคะคอรนอของตัวนี้คือ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ถูกไหม3ตัวถ้า3ตัวเนี่ยนักเรียนหาคอรนอ มันจะลำบาก นะคะแต่หาได้ไหมหานักเรียนเช็คคอรนอตัวนี้ก็ได้ค่ะแต่ตัวส่วนมันจะ ไหมคะตัวส่วนมันจะไม่ ถ้าหาคอรนอตัวส่วนจะไม่มี นะคะถ้าหาคอรนอตัวส่วนจะไม่มีแต่ตัวนี้มันจะยาว นะคะเพราะฉะนั้นครูหาแค่ สั้นๆสอนเหมือนเดิมนะคะถ้ามันมี3ตัวเนี่ยสอนเหมือนเดิมมันจะง่ายกว่า นะคะสอนเหมือนเดิมมันจะง่ายกว่าก็คือ ครูก็ย้าย ครูเห็นตัวนี้มันมี x บวก8ถูกไหมคะครูก็ย้ายมาอยู่กับข้างนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะย้ายมาอยู่ริมนี้ในสอนเหมือนเดิมนะคะถ้าคอรนอมี3ตัวเนี่ยถ้ามี3ตัวปุ๊บเนี่ยตัวนี้นักเรียนคูณถึง2ตัว โอเคไหมคะ มันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะคูณ2ตัวมันก็จะลำบากนิดนึงใช้ ย้ายข้างนั่นแหละง่ายสุดนะคะครูก็ได้เป็น5ส่วน x ลบ4ไว้ข้างนี้เท่ากับ 4 ส่วน x บวก 8 นะคะ ย้ายตัวนี้ทั้งหมดเลยนะ มาข้างนี้นะคะ ลบก็ย้ายมาเป็นบวก บวกปุ๊บได้ 3x ส่วนแยก factor เลยนะคะ เป็น x บวก 8 กับ x ลบ 6 เพราะฉะนั้นคอรนอครูเอาแค่นี้พอครูหาตัวนี้พอนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นคอรนอของครูคือ สำหรับแค่นี้นะอ่ะ คอรนอของครูคือ x บวก 8 กับ x ลบ 6 นะคะ ดังนั้น 4 ของครู ก็คูณแค่ x บวกลบ 6 นะคะ บวกกับ 3 x ได้เลย โอเคไหม เพราะฉะนั้นครูคิดเลขนะคะ ครูคูณคิดเลขเลยนะ ตรงนี้ครูได้เป็น 4x ลบ 6 4 24 บวก 3x นะคะ ตัวล่าง เห็นไหมคะเนี่ย ก็ไปคูณกับตรงนั้น นะคะ ตัวล่างครูคูณไปเลย นะตัวล่างครูคูณไปเลยครูได้เป็น ตัวล่างกับตัวนี้คือตัวเดียวกันถูกไหมคะตัวล่างกับตัวนี้คือตัวเดียวกันถูกไหมครูก็ได้เหมือนเดิมเลยเนาะครูก็ได้เป็น x กำลัง2บวก 2x ลบ48นะคะลบ48ปุ๊บ ครูก็ย้ายข้าง ครูก็ย้ายข้างนะคะครูก็คูณไขว้กับตัวนี้ นะคะครูก็คูณไขว้กับตัวนี้ นะคะคูณไขว้กับตัวนี้ นะคะครูก็เอานี่มาคูณกับ5เอานี่มาคูณกับตรงนี้โอเคไหมอ่ะ ครูก็เอา5มาคูณกับตัวล่างนะ5ตัวนี้นะ เอา5ตัวนี้คูณกับตัวล่างครูคูณเลยนะ ครูได้เป็น 5 x กำลัง2บวก 10x ลบ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่คะ คิดเลขนะคะคิดเลขก่อน นะคะ5คูณ48นะคะก็ได้เป็น240นะคะลิมิตได้240อ่ะตรงนี้ครูทดเลขก่อนนะตรงนี้ครูรวมไปนะคะครูเอาตัวนี้รวมไป ครูได้เป็น เท่าไหร่คะ 7x ลบ24ถูกไหม อ่ะครูเอา 7x ลบ24มาคูณกับตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะมาคูณ 7x คูณ24อ่ะครูทดตรงนี้เลยนะ ครูทดนะคะครูก็เอานี่ มาคูณ กับ x ลบ4คูณนะคะทดเลขเลยนะ หน้าคูณหน้าได้ตัวหน้าคูณหน้าได้ 7x กำลัง2หลังคูณหลังได้เท่าไหร่คะ24คูณ4 96ไกลไปไหม หลังคูณหลังได้96นะคะ96 นะคะ ใกล้คูณใกล้ ได้ลบ24ไกลคูณไกล74 74 28นะคะ ก็ได้28นะคะ28รวมกันนะคะ ก็ได้เกิดลบ 52x นะคะย้ายข้างย้ายข้างครูย้ายนะคะครูย้ายนี่มานี่นะคะ ย้ายหมดนี่เลยนะคะ <coughs> ย้ายทั้งหมดนี่มานี่นะคะ 7x นะคะ ย้าย 5x มาลบก็เป็น 2x กำลัง2ย้าย 10 ไปลบก็กลายเป็นลบ 62x นะคะ ย้ายลบไปบวกก็เป็นเท่าไหร่336เท่ากับ0หารไปก่อนรอบหนึ่งโอ้ยขอโทษนะคะหารไปก่อนรอบหนึ่งเอา2หารไปรอบหนึ่งนะคะมันจะได้สั้นหน่อยก็ได้เป็น x กำลัง2ลบ 31x บวก100 100เท่าไหร่เนี่ย113 168เท่ากับ0นะคะลบตรงนี้ก่อนเลยนะแบ่งครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นครูแยกเป็น2วงเล็บนะคะเป็น2วงเล็บนะคะแยกเป็น2วงเล็บเป็น x x กับ x นะคะเป็นลบทั้งคู่ลบทั้งคู่เท่าไหร่จำได้ไหมเป็นอะไรคะ7เนาะนะคะแป๊บนึง x ลบ7นะคะ x ลบ7กับ24 x เท่ากับ7แล้วก็24เนาะรู้สึกว่าจะใช้ได้ทั้ง2ตัวเลยมั้งนะคะดูตัวส่วนไว้ก่อนถ้าตัวส่วนไม่ใช่ในนี้นะคะถ้าตัวส่วนไม่ใช่ในนี้นะคะก็จะน่าจะใช้ได้หมดนะคะข้อต่อไป นะคะ ข้อนี้ ข้อนี้ครูหาคอรนอเลยนะคะคอรนอคืออะไรครูเอาคอรนอคูณตลอดเลยนะข้อนี้ คอรนอคือตัวนี้นะคะครูเอาตัวนี้คูณยาวนะ ครูได้เป็น5วงเล็บขอโทษครูเอาคอรนอคูณยาวนะครูก็เอา x ลบ 3คูณ5ส่วน x ลบ3เอาแบบคอรนอคูณบ้างนะคะ เท่ากับ x ลบ3คูณยาว x ลบ3คูณ x บวก2ส่วนด้วย x ลบ3บวก3 x ลบ3คูณกับ3นะคะ ครูตัด ฟึบฟึบเห็นไหม ครูตัดครูได้5ฝั่งนี้ได้5นะ เท่ากับ ครูตัดต่อ เพราะนั้นข้างนี้ครูได้เป็น x บวก2อันนี้ครูคูณเลยนะคะอันนี้ครูจับคูณไม่ตัดคูณเลยนะคะ ก็ได้เป็น บวก x กำลังขอโทษบวก นะคะบวก 3x ลบ9โอเคนะ ครูได้เป็น ครูตัดนะคะครูได้เป็น นะคะอันนี้บวกกันได้ 4x ครูก็เอา2กับ9ลบกันครูได้ลบ7ลบ7ย้ายมานะคะอันนี้ได้ลบกันได้ลบ7ปุ๊บย้ายมาฝั่งนี้ นะคะลบ7ย้ายมาบวก5ก็เป็น12 12นะ เพราะฉะนั้น x ของครูคือ เขียน x ไว้ริมนี้ดีกว่า x ของครูคือ3โอเคไหมคะ แต่อะไรลูก แต่ นักเรียนก็ดูตัวส่วนนะคะแต่ x ลบ3ต้องไม่เท่ากับ0ดังนั้น x ต้องไม่เท่ากับ3ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ไหมคะไม่ได้ เราก็สรุป เพราะฉะนั้น สมการนี้ ไม่มีคำตอบนะคะไม่มีคำตอบจบ โอเค ต่อไปนะคะข้อต่อไป ตัวอย่างที่6ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่6เราก็มาดู นะคะ ตัวอย่างที่6นะคะตัวอย่างที่6นะคะเอาอะไรดี เอาแบบหาคอรนอ หรือ ทำทีละหน่อย ได้หมดนะคะ ได้หมดนะคะ ถ้าหาคอรนอสมมติครูหาคอรนอนะคะ อยาก คอรนอคอรนอของเราคืออะไร คอรนอถ้าสมมติครูหาคอรนอทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นคอรนอของเราคือตัวนี้ทั้งหมดถูกไหม หาคอรนอบ้างเนาะ ลองเปลี่ยนวิธีนะคะ ลองหาคอรนอเพราะฉะนั้นคอรนอของครูคือ x ลบ1 x บวก2นะคะ แล้วก็ x นะคะ คอรนอคือตัวนี้นะคูณกับ 4ส่วน x ลบ1นะคะ แต่มันกินยาวๆนะลูก ลบต่อไป x ลบ1 x บวก2แล้วก็ x นะคะ มันจะเขียนยาว เขียนยาวบรรทัดแรกค่ะ แต่บรรทัดต่อไปมันจะสั้น 5 ส่วน x บวก2นะคะ เท่ากับ x ลบ1เห็นไหมคะ x บวก2เพราะคอรนอมาหลายตัว นะคะ ปกติครูก็หาแค่คอรนอ เอาแค่นี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือเอามาคูณไขว้เหมือนกันนะคะ ลองทำแปลกๆดูบ้าง 3 ส่วน x นะคะ แล้วแต่วิธีเลยค่ะ นักเรียนจะใช้วิธีไหนก็ได้ เพราะครูจะบอกเสมอว่านักเรียนจะมันมีหลายวิธี นะคะ เราสอนทุกวิธีมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถสับสน อันนี้ครูก็เลยอัดคลิปสอนวิธีที่มันต่างกันบ้างนะคะ บางอย่างก็สอนแบบต่างกันบ้างนะคะ อันนี้ครูก็ตัด โอเคไหม เพราะฉะนั้นครูก็คูณเลยนะคะ ตอนนี้ครูก็ได้เป็น 4x แล้วนะคะ ตรงนี้ x คูณ4ได้ 4x เอา 4x คูณเข้าไปในนี้เลยนะคะ ในวงเล็บ 4x คูณ 4x คูณ x 4x คูณ x ก็ได้เป็น 4x กำลัง2นะคะ 4x คูณ2ก็เป็น 8x ตัวนี้นะ ลบกับนะก่อนนะ ลบกับระวังเครื่องหมายลบ กลัวเครื่องหมายลบจังเลย นะคะ เครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า ระวังเครื่องหมายลบด้วยนะคะ ลบอยู่ข้างหน้า นะคะ ถ้าลบอยู่ข้างหน้ามันจะเดี๋ยวก่อนนะ ลบอยู่ข้างหน้า อ่ะ ครูตัดแล้วนะคะ ครูได้เป็น 5x นะคะ ตอนนี้ครูคูณกันได้ 5x นะ 5x แล้วนะ ครูจะเปลี่ยนเครื่องหมายเลยนะ ทันไหม 5x นะ อ่ะ 5x คูณ x ได้ 5x กำลัง2นะ 5x กำลัง2ดูนะ ครูจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ 5x เนี่ยนะ 5x คูณ x ก็ได้เป็น 5x กำลัง2นะคะ 5x บวก อันนี้เป็นบวกหมดเลยถูกไหม บวก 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 อันนี้เป็นลบนะคะ บวกคูณบวกได้บวก อ่ะ คูณลบได้ลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูเป็นลบ 5x กำลัง2ระวังตรงนี้นะ อ่ะ ต่อไป เอาใหม่นะ 5x คูณลบ1โอเคไหม 5x คูณ1อ่ะ 5x คูณ1คูณ1ก่อนนะ 5x คูณ1ก็ได้เป็น 5x นะคะ 5x เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลบถูกไหมก็เป็นลบ 5x ลบเจอลบเป็นบวกก็กลายเป็นบวก 5x อย่างเงี้ยคูณนี่ครูเอาวงเล็บออกไปเลยนะ ถ้านักเรียนไม่กล้านักเรียนค่อยๆคูณนี้ก็ได้ค่ะนักเรียนเวลานักเรียนคูณอย่างงี้ก็ได้ค่ะ นักเรียนคูณ 5x กันไปก่อนนักเรียนก็ไว้ลบไปข้างหน้าเสร็จแล้วนักเรียนก็คูณกันไปก่อน เอา5คูณ x คูณ x ตัวนี้ก็เป็น 5x กำลังสองอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เครื่องหมายอยู่ข้างหน้าไว้ก่อนนะคะ 5x คูณลบ1ก็ได้เป็นลบ 5x อย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ถอดวงเล็บออกนะคะ นักเรียนถอดวงเล็บออกปุ๊บนักเรียนก็จะได้เหมือนครูเนี่ยแหละโอเคไหมลองดูนะได้ยังไงก็ได้ค่ะ ตามที่นักเรียนถนัด เท่ากับนะ อันนี้นักเรียน อันนี้ครูแอบคูณก่อนนะคะอันนี้ครูแอบคูณก่อน อันนี้ครูแอบคูณก่อนนะตัวนี้ครูแอบคูณก่อน หน้าคูณหน้า ได้ x กำลังสอง หลังคูณหลังได้ลบ2ใกล้คูณใกล้ได้ลบ1เห็นไหมไกลคูณไกลได้บวก2เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นบวก x ครูได้ตรงนี้ปุ๊บนะคะครูได้ตรงนี้ปุ๊บครูก็คูณกับเลข3เลยนะ เลข3ตัวนี้นะคะครูก็คูณกับเลข3ตัวนี้เลยนะได้ปุ๊บคูณกับเลข3เอา3คูณตัวนี้ ก็ได้เป็น 3x กำลังสอง 3x กำลังสอง บวก 3x ลบ6โอเคไหมย้ายข้าง ย้ายข้างนะคะย้ายข้าง อันนี้ลบ 5x บวก4ก็ได้เป็นลบ x ลบ x ปุ๊บย้ายมาฝั่งนี้เลย นะคะก็เป็น เท่าไหร่คะ 4x กำลังสอง 4x กำลังสองนะต่อ นะคะ 4x กำลังสองทันไหม ครูก็เอา ตัวนี้3 8x กับ10กับ 5x ก็กลายเป็น13 13ปุ๊บย้ายมาอยู่นี่13ก็เป็น ลบถูกไหมลบ13บวก3ก็เป็นตัวเดิมนั่นแหละ บวก ลบเนาะลบโทษ บวกย้ายมาก็เป็นลบนะคะลบ 10x นะคะต่อไป ลบ6เท่ากับ0นะคะเอาหารที่หนึ่ง ให้มันน้อยลงนะคะเอา2หาร นะคะ นักเรียนจะได้แยกตัวประกอบง่ายๆครูแยกนะคะ ครูแยกได้เป็น 2x นะคะ กับ x เอา 3 ไว้ไหนดีนะ เอา 3 ไว้นี่ 3 ต้องเป็นลบ ตรงนี้ต้องเป็นบวก อันนี้เป็น 1 นะคะ เท่ากับ 0 ดังนั้นคำตอบของครูคือ อะไรคะแยกข้างเนาะ x เท่ากับลบ1ส่วน2แล้วก็ 3 นะคะ ตัวส่วนมีไหม ตัวส่วนไม่มีเลยนะในนี้แสดงว่าเอานี้ถูกไปก่อนนะคะ 2 ตัวนี้ถูก โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน